เรียกได้ว่า โอ้โห เป็นข่าวดีรับวันเกิด
ข่าวดี เอาแล้วมันเกิด
ใช่ ของหนุ่มเดย์ไทเท
เอาดีเจไทเท
ใช่ คือเขาอายุประมาณ สี่สิบหก แล้วปีนี้แล้วเธอรู้ไหมข่าวดีที่เขาได้รับก็คือ
ค่ะ
เขาได้เป็นคุณพ่อป้ายแดง
เอาแสดงว่ามีแบบคุณภรรยามี baby
ถูกต้องเพราะว่าเขาเนี่ยนะได้โพสต์ภาพ อัลตราซาวด์
อ่า
อัลตราซาวด์ baby
ค่ะ
อ่า ประมาณว่า โอ้ยได้ลูกแล้วเป็นลูกคนแรกของเขาโอ้โห
โอ้น่ายินดีแสดงความยินดีด้วย
เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เขาก็มีแคปชั่นกินใจขอบคุณพระเจ้าสำหรับของขวัญชิ้นพิเศษอันนี
อ่ะบ้อกว่าบอกว่า
บอกว่า thank you God for a very special present.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับของขวัญที่แสนพิเศษนี้
This is a new chapter of our life.
อันนี้คือเป็นบทใหม่ของชีวิตเลยนะ
The blessing come up on our family from the King of Love.
อ่ามีพรจากแบบเหมือนพระเจ้าแห่งความรักมาให้กับครอบครัวของเรา
Mm. Himself, I'm going to be a father, daddy, day, baby. This is the new life, new beginning, new family, new feel, new look, new mindset, and new me.
อ๋อเดี๋ยวฉันต้องใส่แบบว่า accent บ้าง
อ่าโอเค
เขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะเป็นพ่อแบบว่าป้ายแดงแล้วนะ เนี่ยคือการแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นครั้งใหม่ เริ่มต้นครอบครัวใหม่ แล้วก็มีการความรู้สึกใหม่ ลุคใหม่ mindset ใหม่ แล้วก็เป็นฉันที่ใหม่ด้วย
โอ้โห
เออเป็นการเริ่มต้นดีๆ
จบท้ายว่า God bless you
ก็ เออคือแบบว่าพระเจ้าแบบว่าให้พรคุณ
อืม โอ้โห เรียกได้ว่าท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงคนนี้ดู